แต่งแบบไม่สน stat เลยว่ามันจะคุมดีไม่ดีนะครับ เน้นแต่งเอาแบบติดลบด้วยขีดแดงนะครับผมโอเค ก็วันนี้เรามาดูกันว่าจะรอดไหมคือผมผมตอนนี้มีความคิดว่าผมจะเอาเจ้าตัว เค เอส วี ไปแต่งให้ห่วย เค เอส วี ตัวไหน เค เอส วี ก็คือตัวนี้ผมขอถ่ายดูนะครับ เจ้า เค เอส วี ก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะไปแต่งให้ห่วยเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่ Kill นะครับผมโอเค รู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะพูดติดขัดนะอ๋อแล้วก็สิ่งที่ผมหายไปนะครับไม่ได้หายไปเพราะอะไรนะครับ เพราะที่ผมหายไปเพราะหนึ่งเลยคือไมค์ผมมันไม่ค่อยจะดีมันติดขัดนะครับผมก็ตอนนี้กลับมาปกติแล้วนะครับผมก็เพื่อไม่ให้นอกเรื่องนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับผมผมว่าผมนอกเรื่องเยอะเกินไปแล้วโอเคไปเลย let's go อุ้ยแต่งตอนนี้ผมแต่งแบบห่วยๆเลยนะ โดดลงไป แต่งแบบคือไม่มีคุมแรงดีดนะครับผม อืม อืม อืมโหแต่วิ่งช้ามาก นี่ผมแต่งแบบเน่าๆเลยนะ อู้ นี่ขนาดแต่งแบบห่วยๆนะเนี่ย แต่ปืนนี้น่าจะ meta ด้วยไหมใช่ไหมเพราะว่าผมเห็นเขาปืนนี้จะเล่นใน rank โอ้แต่มันช้ามากเลย โอ้ยไม่ตายโขบยิง scope ยิงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะ เออเอามีดฟันเลยจริง ถ้าเราแพ้ก็ตามนั้น แฮะเราเห็นนายนะเราเห็นนะเราเห็นนะเราเห็นนายนะเพื่อน ไป เฮ้ย เออ ผมเลยดอทมาก คือปืนในอาร์ก็ใส่ scope red dot นะครับ เอา เหมือนโปรพี่เหมือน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  TikToker อ้าว เออ เอาปืนอะไรอ่ะมีปรับปืนแบบ <laughs> โอ้นอนอย่างนี้ได้เหรอกระเด็นเลยลูกซองแรงลูกซองแรงมาก โอ้ลูกซอง โดนอัด อัดถั่วดำ เออว่าไงเพื่อนนี่คว้างทิ้งด้วยระเบิด เอออ่ะลูกซองอีกแล้ว แต่แมปเล็กอ่ะคนจะเล่นลูกซองลูกซองบ่อยมากเดี๋ยวคลิปหน้านะผมผมจะ แต่ง แบบลูกซองแล้วเราจะไปเล่น map ใหญ่กันไม่ใช่ map Warzone นะจะเป็นแบบ map ที่มันกว้างกว่านี้ เราก็มาดูกันว่าเราจะได้ kill เท่าไหร่ เป็นลูกซองกับ map ใหญ่นี้ โคตรมันอ่ะโอ้อาจจะแบบปืนมันอาจจะควบคุมแรงอยู่แล้วไงท่านผู้ชมปืนมันอาจจะดีของมันอยู่แล้วไงแต่เรามาแต่งให้ห่วยมันก็ยังคงดีอยู่ไม่เป็นไรครับเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วงนี่โดดยิงโอ้อะ
Tastes different when you're dead. I need a shower, cold water on my head. I'm running out of friends inside my mind.
เออลูกซองไฟใช่ไหม
With a line,
ใช่แหละเออโอ้โหสไลด์ไปหาเขาก็ยิงนิ่มๆเลยนะพี่
My headphones too
โอ้ยมันขว้างกลับไอ้เขาโดดไปเออนิรันดร์อารักษ์
Another hour, yeah, that just passes by.
เอาสิวัยรุ่นมาเอาเอาล่วงล่วงล่วงมีคนล่วง
Breath from me. Nothing's left for me.
เออเออโดนลุมโอ้ไฟไหม้ทำอะไรเนี่ยมาโอ้เออพี่หลบได้ครับน้อง
Like losing power,
ก็แค่ราวนี้แหละพอราวหน้าเขาก็
food is sour, tastes
เขาก็เดี้ยงแล้วไม่เราอะเดี้ยงไม่ใช่เขาแพ้ตาตาสูอันนี้เนาะอันนี้แล้วกันเรามาเปลี่ยนปืนนะครับแบบเอาแบบปืนที่อัตราลั่นต่ำๆนะครับไม่อัตราลั่นสูงๆไม่อัตราลั่นต่ำ ไป let's go แบบเล็ก เปลี่ยนปืนนะครับ ก็คือใช้ตอนแรกผมใช้ปืนปืนนั้นอะชื่ออะไรนะปืนเมื่อกี้เดี๋ยวนะผมดูก่อน ผมตอนนั้นผมใช้เป็นปืนอ่า เจ้า เค เอส วี นะครับ ตอนนี้เรามาเปลี่ยนเป็น Compact เก้าสิบสอง นะครับ เพราะว่าผมจำผมจำได้ตอนที่ผมซื้อมันเดิลอะไอ้ Compact เก้าสิบสอง เนี่ย อัตราลั่นสูงมาก แล้วก็ damage เบามากนะครับ น่าจะ work กับคอนเทนต์นี้ ตอนแรกเนี่ย เกมแรกผมใช้ปืนนี้มาใช่ไหมมันก็มันก็ปืนมันก็ดีอะนะครับ มันก็มันก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ปืนมันก็คุมดีนะครับ อืม แต่ ผมก็ขอย้ำอีกทีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็ย้ำอีกทีนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะใช้เป็นลูกซอง แล้วก็ไปเล่น map กว้างๆนะครับ อืม ลูกซองเล่นแบบกว้างๆแบบแต่งแบบห่วยๆเลย เอาแบบ ยิง hip fire ลูกกระจายเป็นพลุแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะผม เออ ไปแล้วไปเจอเกมที่สองกันเลยครับผมไป let's go นะครับท่านผู้ชม อุ้ย เดี๋ยวนะ ไม่แต่งห่วยแล้วเนี่ย โอ้ยล่วง ล่วงไปแล้ว งั้นเราก็ดัก โอ้ เขาเห็นเรานะ เฮ้ย เราเจอคนโหดเว้ยท่านผู้ชม ผมว่าเราอาจจะ ไม่อาจเราอาจจะแพ้ก็ได้นะฮะ โอ้โหยิงได้ด้วย โอ้ โอ้ เอา เอส เอ็ม จี ยิงจากระยะล้านเมตร โอ้ยลูกซอง ไอ้กระโดดยิงลูกซอง นี่ อืมเอาพกยิงเลยได้ โอ้ย เขามาอยู่นะครับ มาจริงด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อู้อู้ อู้ อู้สู้ได้ทั้งสองคิวเมื่อกี้ ยังโหดเลย เมื่อกี้ผมทำเสียงไอ้แพ้ไปแล้วเฮ้ยจบเฮ้ยโทมิเนเตอร์ ว้าฮ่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 า อุ้ยอุ้ยเกือบตาย เอส เอ็ม จี ร้อยเมตร เฮ้ย โดดมาอย่างนี้เลยเหรอ เอา ว่าแต่รัวมากเลยนะ ไอ้นี่ผมแต่งห่วยมาจริงปะเนี่ยทำไมมันนิ่งจังวะ ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าโอ๊ย ผมว่าผมผมว่าไม่ใช่ละ ถึงถึงถึงโอ๊ะโอ้ถึงขั้นที่สามเลยอ่ะ ผมว่าไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ย เอ้าโอ้ เออระเบิดอ้าว เรียบร้อย คุณพี่โดนระเบิดผมนะพี่นะ อืมโดนแล้วกระโดดยิง กระโดดยิงแบบฟรีไฟเฮ้ย Terminator อืม กดหมดแม็ก โอ้ กดหมดแม็กแบบมีมีเท่าไหร่ก็กดให้หมด ผมมันไส้ของคนอืมมาดิ วู้ฮู้หลบดิจิตอลอ้าวตายแล้วเหรอ อ๋อ กระจาย แต่กระจาย เออ เออ แต่กระจายเออโอ้โหสามตัวเลย โอ้โหลูกซอง เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ลูกซองอีกแล้ว โอ้ลูกซองอีกแล้วโอ้โหเฮ้ยเขาเดินไล่ฆ่าเลยว่ะ รีสุนก่อนรีสุนก่อนรีสุนก่อน รีกระสุนก่อน โอ้อะ เออ อยากเล่นในจอยเป็นนั้นแต่ผมผมว่าผมจะหาเวลาฝึกอยู่ ไม่หรอกเห็นทีมไม่เซนไง อืมลูกซองอ่ะน้องอืมลูกซองอ่ะน้อง <laughs> ปืนพกแก้ทาง มาดิ <laughs> เฮ้ยลูกซอง เฮ้ย มีคนช่วยเรา หลบ แอะ นี่โดนไปซะ คูณสี่ ถ้ามันใส่คูณแปดได้ที่ใส่ไปแล้วนะ ไม่เห็นมีใครมาเลย โอ๊ย โอ้โห โดนเบียด เอาชนะ โอ้ได้ที่สี่ โอเคครับผม ใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องตรงนี้นะครับผม ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ คลิปหน้า เป็นลูกซองนะครับผม เป็นลูกซองแล้วก็แบบที่กว้างขึ้น เรามาดูกันว่าเราจะได้กี่ Kill นะครับ แล้วจะแต่งแบบห่วยๆเหมือนในเอที่ผมพูดไปตามการคลิปเลยครับว่าเราจะยิงให้มันเป็นแบบพลุเลยกระจายเลยนะครับ แบบไม่ก่อกลุ่มนะครับ เออ นะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม